นิทานพื้นบ้านล้านนา เรื่องตำนานพญามังราย ตำนานพญามังรายเป็นตำนานอิงประวัติศาสตร์ที่ปรากฏหลายแหล่งด้วยกัน คือตำนานเมืองเชียงแสน ตำนานเชียงใหม่ปางเดิม ตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่เป็นต้น แต่ทุกตำนานได้กล่าวถึงพระราชประวัติของพญามังรายค่อนข้างใกล้เคียงกัน มีเพียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และวันเวลาที่เกิดเหตุการณ์ที่คลาดเคลื่อนกันไปเท่านั้น พญามังรายเป็นพระราชโอรสของพญาลาวเมง พระมหากษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสี่ แห่งหิรัญนครเงินยางเชียงแสน พญาลาวเมงมีพระมเหสีเป็นชาวไทยลื้อจากเมืองเชียงรุ่ง สิบสองปันนา คือพระนางอ้วมิ่งจอมเมืองหรือพระนางเทพคำข่าย พระราชธิดาของท้าวรุ่งแก่นชาย เจ้าเมืองเชียงรุ่ง สิบสองปันนา เมื่อพระนางเทพคำขายตั้งครรภ์ คืนหนึ่งพระนางนิมิตฝันว่ามีดาวประกายพฤกษ์พุ่งตกลงมาที่ห้องบรรทม ตรงลงมาที่ครรภ์ของพระนาง ส่องแสงประกายเต็มห้อง พระนางตกใจสะดุ้งตื่น พระนางได้เล่าความฝันให้พญาลาวเมงฟัง พญาลาวเมงจึงรับสั่งให้โหรหลวงมาทำนาย โหรหลวงทำนายว่าผู้ที่จะประสูติจากครรภ์ของพระนางเทพคำขายเป็นผู้ที่มีบุญญาบารมีภายภาคหน้าจะได้ขยายอาณาจักรออกไปอย่างกว้างขวาง เมื่อพญามังรายมีอายุได้ยี่สิบพรรษา พญาลาวเมงผู้เป็นพ่อได้สวรรคต พญามังรายจึงขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบห้า ปกครองหิรัญนครเงินยางเชียงแสน ด้วยความที่พญามังรายเป็นผู้ที่มีความฉลาด กล้าหาญและแข็งแกร่งก็รู้สึกว่าเมืองหิรัญนครเงินยางเชียงแสนเป็นเมืองเล็กๆ จึงคิดอยากจะขยายอาณาเขต วันหนึ่งได้เสด็จประพาสป่าล่าสัตว์ ช้างพระที่นั่งของพระองค์ได้หายไป พญามังรายก็ออกตามหาโดยตามรอยเท้าช้างไป รอยเท้าช้างเริ่มต้นจากลำน้ำกกขึ้นไปบนดอยทอง หรือปัจจุบันเรียกว่าดอยจอมทอง เมื่อพญามังรายอยู่บนดอยทองมองลงมายังพื้นล่าง เห็นว่าด้านล่างเป็นพื้นที่ที่มีภูมิประเทศที่ดี จึงมีความคิดจะสร้างเมืองใหม่ที่นี่ นั่นก็คือเมืองเชียงรายในปัจจุบัน เมืองเชียงรายสร้างขึ้นในเวลาเย็นของวันเสาร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนอ้าย หรือวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า จะเห็นว่าวันที่วางศิลาฤกษ์เมืองเชียงราย เป็นช่วงเวลาเย็น ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หากมองไปทิศตะวันตก พระอาทิตย์กำลังตก หากมองไปทิศตะวันออก พระจันทร์กำลังขึ้น เป็นช่วงเวลาที่พระจันทร์เต็มดวง ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นมงคล ต่อมาปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด พญามังรายก็ได้ยกทัพไปตีเมืองฝางได้ และปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ขยายไปยึดเมืองหริพุนชัยหรือเมืองลำพูน ก่อนจะยึดเมืองลำพูนนั้นพญามังรายเห็นว่าเมืองลำพูนเป็นเมืองที่สามารถขยายอาณาจักรของพระองค์ได้อย่างกว้างขวาง แต่เพื่อความปลอดภัยว่าจะไม่มีกษัตริย์ที่อื่นหรือข้าศึกศัตรูที่อื่นมาตีอ้อมล้อมเมืองได้ จึงทรงปรึกษากับเจ้าเมืองในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งสมัยนั้นที่มีอิทธิพลและกำลังกองทัพกล้าแกร่งคือพญางำเมืองแห่งเมืองพะเยาและพญาร่วงหรือพ่อขุนรามคำแหงแห่งเมืองสุโขทัย และทำสัญญาเรียกว่าสัญญาสามกษัตริย์เป็นสัญญาว่าทั้งสามเมืองจะเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันโดยจะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่ทำร้ายกัน หลังจากยึดเมืองหริพุนชัยได้แล้วพญามังรายก็ประทับที่เมืองหริพุนชัยเป็นระยะเวลาสองปีจึงได้ยกเมืองให้อ้ายฟ้าทหารคู่ใจของพระองค์ปกครองต่อ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า พระองค์ทรงสร้างเมืองใหม่ขึ้นชื่อว่าเวียงกุมกามแต่เนื่องจากเวียงกุมกามเป็นเมืองที่มีพื้นที่ต่ำมักจะประสบปัญหาน้ำท่วมไม่สามารถขยายเมืองออกไปได้ ต่อมาพญามังรายได้พบว่าเชิงดอยสุเทพเป็นพื้นที่ที่มีชัยภูมิที่ดีประการที่หนึ่งพื้นที่ด้านหลังเป็นภูเขาซึ่งเป็นปราการธรรมชาติอีกทั้งมีแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญหลายสายตั้งไหลลงสู่แม่น้ำปิงเวลาฝนตกหนักน้ำจากภูเขาทางทิศตะวันตกไหลไปสู่แม่น้ำปิงทางทิศตะวันออกจึงทำให้พื้นที่บริเวณนั้นไม่มีน้ำท่วม ประการที่สองแม่น้ำปิงเป็นแม่น้ำที่ไหลตลอดไม่มีแห้งเวลาหน้าฝนน้ำก็จะไหลเวียนออกไปไม่ท่วมเวลาหน้าแล้งน้ำก็ไม่เหือดแห้งไปหมดจึงทำให้ประชาชนในพื้นที่สามารถใช้สัญจรและอุปโภคบริโภคได้ตลอด ประการที่สามบริเวณเชิงดอยสุเทพภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบสามารถใช้สร้างเมืองได้จึงชวนพระสหายที่เป็นเจ้าเมืองอีกสองพระองค์คือพญางำเมืองกับพญาร่วงมาช่วยกันสร้างเมืองเมื่อวันที่สิบสองเมษายนพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า พญามังรายทรงสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นพระราชทานนามว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่หรือเรียกสั้นๆว่านครพิงค์เชียงใหม่ หลังจากที่พระองค์ได้สร้างเมืองเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า แล้ว ถือว่าพระองค์ได้รับสิทธิธรรมในการเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์แบบ และสถาปนาเป็นอาณาจักรล้านนา ตลอดพระชนชีพของพระองค์ได้สร้างความเจริญให้แก่บ้านเมืองล้านนา ทั้งราชอาณาจักรและศาสนจักร ต่อต้านศัตรู ขยายบ้านเมือง ปกครองพสกนิกรและเมืองประเทศราชของพระองค์ให้ได้รับความสุขสงบและความปลอดภัย ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ขณะที่พญามังรายเสด็จประพาสตลาดกลางเมืองเชียงใหม่ ได้เกิดฝนตกอย่างหนัก จนฟ้าผ่าลงที่คอของพระองค์ จนสวรรคต รวมพระชนมายุได้ เจ็ดสิบสอง พรรษา คนโบราณบอกกันว่า คนมีบุญไม่สามารถอยู่ในร่างของมนุษย์ได้นาน พอถึงระยะเวลาหนึ่งต้องเปลี่ยนภพภูมิจากมนุษย์ธรรมดาไปเป็นเทพบนสวงสวรรค์ พญามังรายเป็นกษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาราชองค์หนึ่ง เพราะพระองค์เป็นผู้ที่มีความกล้าแกร่ง คอยขยายอาณาจักรให้กว้างใหญ่ และมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เสมอ เพื่อความอยู่ดีกินดีของพระสกนิกรของพระองค์ ที่สำคัญ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติ เพราะพญามังรายมีเชื้อสายยวน ครั้งไปอยู่ลำพูนซึ่งเป็นพื้นที่ของชาวมอญ และเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่ของชาวลัวะพระองค์ก็ถือว่าชนชาติเหล่านี้เป็นพระสกนิกรของพระองค์เสมอมา